สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อคนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของคุณนะ เรามาดูกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ Enchant Path Oracle Card นะ มาดูกันว่าใครกันที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของคุณนะคะ ทำสมาธิเนาะนะคะ แล้วก็ส่งพลังงานมานะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เลยนะ ในเรื่องของคุณแล้วก็ความสัมพันธ์ เขาจะมีลักษณะเช่นไร เป็นคนเช่นไรค่ะ คนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของคุณ โอ้ ไพ่ใบแรกพลิกออกมาค่ะ Action การกระทำ คนที่ต้องการจะ take action คนที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะ การกระทำของเขาอาจจะเปลี่ยนไปหลังจากที่ได้พบกันหรือได้พูดคุยกับคุณ มีความรู้สึกที่อยาก take action มากขึ้นนะคะ อยากที่จะแสดงเจตจำนงของตัวเองให้คุณได้รู้นะคะ action การกระทำ ไพ่ใบต่อไป support การสนับสนุนค่ะ คนที่ได้รับการสนับสนุนหรือคนที่อยากจะ support คุณ คนที่อยากจะช่วยเหลือคุณ อาจจะมีการพึ่งพาอาศัยกันนะคะ support การดูแล การดูแลการเอาใจใส่ health สุขภาพนะ เป็นคนที่มีสุขภาพดีนะคะ ชอบออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีมากๆนะ เขาใส่ใจมากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ไม่ดีก็ได้นะ อ่านได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ support health เนี่ยนะ นะคะ แบบนั้นเช่นนั้นได้เลย truth ความจริง อืม คนที่ต้องการความจริง คนที่ยืนอยู่บนเส้นทางของความจริง ดำเนินชีวิตด้วยความจริงตามจริง ไม่ชอบอะไรที่ซับซ้อนนะ แล้วก็คุณสามารถที่จะเชื่อมั่นเขาได้นะคะ ในเรื่องราวต่างๆต่อจากนี้ คนที่เข้ามาทำให้สุขภาพดีขึ้นก็ได้นะ เป็นคนที่ support กันในเรื่องของทั้งสุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพกายอย่างนั้นอะนะคะ อืม นะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ จะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้เลยเนาะ คนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของคุณ มีลักษณะอย่างไรคะไพ่ใบแรก Four of Wands ไพ่ของการแต่งงานออกมานะคะ ไพ่ของความมั่นคงในชีวิต คนที่มีความมั่นคงนะคะ ต้องการที่จะสร้างอนาคตสร้างชีวิตอย่างมั่นคง The Moon ไพ่ของ ความคิดถึง ความคะนึงหา ความโหยหา ความรู้สึกที่จมดิ่งนะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงลานเลือง ลานเลือนนะ Eight of Pentacles อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ คนที่มุ่งมั่นตั้งใจ สร้างเนื้อสร้างตัว ต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มั่นคง The World คนทางไกลค่ะ นะ คุณกับเขามีเกณฑ์อยู่ไกลกันมากๆ เป็น long distance love ในตอนนี้คนรักของคุณเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความจริงจังชัดเจน ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคต แล้วก็ต้องการที่จะ ลงหลักปักฐานนะคะ อยากที่จะมีความมั่นคงในชีวิต เป็นคนทางไกล Three of Cups ค่ะ ไพ่ของการวนกลับหรืองานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง มีเกณฑ์มากเลยนะคะเนี่ย เหมือนกับงานแต่งงานที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนแล้วมาจากคนทางไกล หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแบบ คุณอาจจะยังไม่ทันได้ตั้งตัว กับคนที่เขาจะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องคุณ คุณอยู่ห่างกันมากเนาะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ เขามีความกังวลใจในเรื่องของความมั่นคง ในความรัก คิดถึงคุณ The Star คนที่โดดเด่น คนที่หน้าตาดี คนที่มีความ เฉลียวฉลาดในตัวเอง เป็นคนที่มีพลังงานของการเยียวยารักษาด้วยนะคะ มีเกณฑ์เป็นเนื้อคู่ตั้งแต่อดีตชาติเลยนะคะ Four of Wands ก็เป็นไพ่ของการแต่งงานหรือเป็นไพ่ของ Twin Flame ก็ได้ Three of Cups คือการ Reunion The World สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ Six of Cups การกลับมาอีกครั้งของคนรักในอดีตชาติ สถานการณ์ในตอนนี้เหมือนกับว่ามีความรู้สึกที่กลัวค่ะ เขากลัวจะสูญเสียคุณ เนี่ย High Priestess เป็นสถานการณ์หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องในตอนนี้นะคะ ในตอนนี้คนที่คุณกำลังนึกถึงเขาดูคุณไม่ออก เขาดูคุณไม่ออก เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไร เขาไม่รู้ว่าคุณ รู้สึกกับเขาอย่างไร คุณมีความลึกลับในตัวเอง สถานการณ์เหมือนกับคุณทั้งคู่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยมากมายในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะคบคุยกันอยู่ แล้วเป็นระยะเวลาในช่วงของการดูใจ บางครั้งบางทีมีในเรื่องของการแปรปรวนของอารมณ์นะคะ Five of Pentacles ตัวเขาคนนี้มี ประเด็นอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของ การเงิน แล้วก็ความรู้สึกขาดแคลนน่ะ นะคะ มีความน้อยอกน้อยใจแล้วหึงหวง ในตอนนี้นะคะ เรื่องที่ เป็นประเด็นหลักเลยเนี่ย นอกจากคนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องคุณ นอกจากการที่เขาจะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องคุณแล้ว มีความรู้สึกคิดถึงคะนึงหา ความโหยหา ความหึงหวง แล้วก็มีในเรื่องของการเงินที่ยังไม่เสถียรในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะอยากแต่งงานกับคุณ แม้ว่าเขาอยากจะลงเอยกับคุณ อยากจะชัดเจนนะคะ แต่ความรู้สึกนั้นกลับแปรปรวน ความรู้สึกที่คิดถึงแบบจมดิ่ง แล้วพลังงานฝ่ายหนึ่งเนี่ย กลับเป็นพลังงานที่ลึกลับซับซ้อน ดูออกยาก แต่มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ มีเสน่ห์มากๆ Four of Wands อยากบอกอะไรคะ ในตอนนี้คนรักของคุณนะ ถ้าคุณมีประเด็นกันในเรื่องราวบางเรื่องที่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะ อยากบอกให้รู้เลยนะ ในตอนนี้เขาหวงคุณ Four of Wands อยากบอกอะไร สี่ไม้เท้าค่ะ King of Cups ความรัก รักแท้ ราชาถ้วย คนที่มีความรักให้คุณล้นใจ King of Pentacles อยากสร้างความมั่นคงกับคุณ เขารักคุณมากๆค่ะ King of Pentacles คือคนที่มีจิตใจที่มั่นคงนะ King of Cups คือคนที่เป็นคนรักอย่างใจดี เขามีความรักคุณแบบเมตตากรุณา Eight of Cups การเดินหันหลังไป การเดินออกจากหรือการที่เขาอาจจะอยากจะใช้พื้นที่ใช้เวลาในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่กำลังคิดทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่า เขากังวลใจในเรื่องของมีวันไหนก็ได้ที่คุณอาจจะหันหลังจากเขาไปนะคะ เขากลัวที่จะสูญเสียคุณนะ The Moon อยากบอกอะไรค่ะ The Moon พลังงานพระจันทร์ Queen of Swords ไพ่ออกมานะคะ ในตอนนี้เนี่ยจะมีพลังงานของชาวราศีกุมและชาวราศีมีนนะ พลังงาน Queen of Swords ในตอนนี้คุณชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณคบกับเขา แล้วคุณก็ยังต้องใช้ชีวิตในส่วนของคุณนะคะ The Devil พลังงานของชาวมังกรนะ คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ หรือไม่สามารถไว้ใจได้ เพราะอยู่ห่างไกลกัน ดูเขาจะเจ้าเสน่ห์มากๆ แล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีแค่คุณคนเดียวจริงจังหรือเปล่านะคะ บางครั้งเขาพูดถึงเรื่องการลงเอยในอนาคตกับคุณ แต่คุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในเขานะ เป็นความหึงหวงค่ะ หลักๆเลยที่เป็นประเด็นคือเรื่องของความหึงหวง ความหึงหวงในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจน แต่คุยกันเรื่องของอนาคตแล้ว เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าคุณไม่เชื่อใจเขา คุณอาจจะมองว่าเขาเจ้าชู้ ส่วนเขากลัวคุณ ระแวง กลัวว่าคุณจะหันหลังไปจากเขา กลัวว่าคุณจะทอดทิ้งเขา กลัวว่าจะสูญเสีย อีกฝ่ายหนึ่งหึงหวง อีกฝ่ายหนึ่งกลัวจะสูญเสีย เลยเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ ยังไม่ balance กัน ฝ่ายหนึ่งกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เชื่อใจแล้วจะหันหลังไปเมื่อไหร่ก็ได้ อีกฝั่งหนึ่ง ไม่เชื่อใจเหมือนกัน แต่เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้กลัวจะสูญเสีย แต่รู้สึกว่าสามารถที่จะสูญเสียได้ ไปได้ตลอดเวลาน่ะ นะเช่นนั้นเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะแปดเหรียญอยากบอกอะไรแปดเหรียญ คนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะไปต่อสิ่งที่เขาปรารถนา เขาอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตเป็นคนสุดท้าย อยู่ด้วยกันเนิ่นนานเรื่อยไปชั่วนิรันดร์ The Empress คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขา หน้าตาดีมีเสน่ห์มีทางเลือก นะ แต่สำหรับเขาคนนี้นะคะ คุณคนเดียวพอแล้ว แค่คุณก็เพียงพอ Queen of Cups นี่ไงคะ เขารักคุณ เห็นไหม เขารักคุณจริงๆนะ Eight of Swords เขาอยากให้คุณ เก็บใจไว้เพื่อรอเขานะ ในตอนนี้หากคุณมีการ move on หันหลังจากเขาไปหรือมีการปิดกั้นกันนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาเข้ามาเพื่อลวงหลอกคุณ Devil The Moon และห้าเหรียญอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการเงิน นะ เลยทำให้เป็นประเด็นที่คุณ ไม่ได้แคร์ว่าเขาจะอยู่หรือไปในชีวิตคุณ อีกอย่างหนึ่งคุณก็ไม่ได้มั่นใจอยู่แล้วด้วย ใน ในตัวของเขานะคะนะพลังงาน Devil นะ คุณพร้อมที่จะยกดาบ ปกป้องตัวเองอยู่เสมอเลย นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พลังงานของฝ่าย feminine ไม่เชื่อใจในความสัมพันธ์นี้ว่าเขาจะจริงจังกับคุณ ในขณะที่พลังงานของฝ่ายชาย กลัวที่จะสูญเสียคุณ คิดถึงคุณ ดูคุณไม่ออก ว่าคุณคิดยังไงกับเขารู้สึกยังไง บางครั้งคุณก็ดี บางครั้งคุณก็แปรเปลี่ยนไป บางครั้งคุณก็ดูเหมือนรักเขา บางครั้งก็ดูนิ่งๆนะ นะคะ เป็นพลังงานของ ความกลัวแต่กลัวคนละชนิดกันนะคนละแบบ The World อยากบอกอะไรคะนี่แหละด้วยความไกลกันด้วยนะคะ มองว่าเป็นเรื่องนี้ด้วยนะ The World อยากบอกอะไร Ten of Pentacles เขารักคุณนะเนี่ยนะเขารักคุณรักหมดหัวใจ มีเท่าไหร่อยากจะดูแลคุณอยากจะให้คุณ เขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามี passion ค่ะ มีความกระตือรือร้น มีความรู้สึกอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะไปสู่จุดที่เขากับคุณได้มาพบมาเจอกันอะเขาอยากที่จะมาหาคุณ อยากจะดูแล อยากจะ take care อยากจะ take action อยากจะ support คุณ อยากจะให้คุณรู้ว่าคุณคือตัวจริงของเขา อยากจะให้คุณเก็บรักษาหัวใจไว้เพื่อเขา คุณ เข้ามาทำให้ตัวเขามีความ รู้สึกที่อยากจะดูแลตัวเองมากขึ้นน่ะ เขารักตัวเองมากขึ้นวันที่มีคุณนะคะ การที่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าชีวิตเขามีความหมาย นะคะ คนคนนี้อาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะ เพราะเรื่องของความเครียดนะคะ ของปัญหาของการเงินน่ะ ปัญหาการเงินทำให้เขาเครียดนะ แต่คุณกลับเป็นพลังงานที่ทำให้เขาได้เห็นความจริงว่า โอเค เครียดไปก็เท่านั้นนะคะ เครียดไปก็เท่านั้น ทำทุกวันให้ดีที่สุดก็พอ action นะ แล้วก็ support เป็นแรงใจให้กับกันและกัน เป็นกำลังใจให้กัน แล้วนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เขากลัวที่จะสูญเสียคุณ และเขาไม่อยากจะยอมแพ้เรื่องของคุณเลย แม้ว่าคุณจะรู้สึกอยากจะยอมแพ้ก็เถอะนะคะ พลังงานของฝ่ายหนึ่งเป็นพลังงานของคนที่ surrender นะ ยอมจำนนนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ปล่อยให้เกิดไปเช่นนั้นเลยนะคะมองว่าเป็นพลังงานของ feminine ด้วยนะ Three of Cups อยากบอกอะไร การ reunion ค่ะ Three of Cups เขาอยากมาหาคุณ Ten of Swords เจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะคะ แล้วเป็นการเจ็บปวดสุดท้ายแล้ว สิ้นสุดแล้วความเจ็บปวด Four of Cups รอคอยค่ะ เขารอคอยมาแสนนานกว่าที่จะเจอคนที่ใช่ หนึ่งเดียวที่เขาปรารถนา คุณเป็นคนเดียวที่เขาหาเจอ เขาหาคุณพบแล้ว เนี่ยนะคนคนนี้โสดมานาน มีความเจ็บปวดในอดีตนะคะ มีปมในอดีต มีเรื่องราวที่ตัวเขารู้สึกว่าหากจะต้องรักใครอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขา เขาไม่อยากที่จะพยายามหรือทุ่มเทอะไรมากเกินไป เพราะที่ผ่านมา เขาอาจจะเคยทุ่มเทแต่เขาก็สูญเสีย นะคะ แล้วพลังงานนี้เนี่ย ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะมีประเด็นอะไรกัน ที่ทำให้คุณปิดกั้นกันบล็อกกัน เรื่องราวต่างๆ เขากำลังพยายาม พยายามพิสูจน์ตัวเอง truth ให้คุณเห็นความจริงใจที่เขามีต่อคุณ คุณคือดวงดาวในดวงใจค่ะ The Star อยากบอกอะไร The Star Six of Swords เขาอยากเดินทางมาหาคุณมากๆ อยากมาพบ อยากมาเจอคุณ Nine of Pentacles เตรียมตัวเตรียมการไว้อยากเดินทางนะคะ ต้องการที่จะมาหาคุณ อยากที่จะขอโอกาสจากคุณ เขาจะง้อคุณถ้าคุณมีประเด็นกันเนี่ยนะ รักทางไกลหัวใจต้องแข็งแรง ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ให้คุณปล่อยวางค่ะ นะคะ ความผิดหวังเนี่ย มีได้แหละ แต่ว่าอย่าไปยึดติด ถ้าไม่ยึดติดนะคะ แล้วอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะสามารถยอมรับได้ทุกอย่างเลย นะ คนคนนี้มีความเจ็บปวด ทางใจนะคะ บาดแผลทางร่างกายเนี่ย เราจะมองเห็นว่ามันจะค่อยๆแห้งดี มีสะเก็ดและหายไปในที่สุด แต่บาดแผลทางใจเนี่ย เราไม่มีวันรู้เลยว่าจะหายดีได้แค่ไหน นะคะ ให้เวลาเขาสักหน่อย ให้เวลาเขาสักหน่อย ไพ่ Six of Cups อยากบอกอะไร ไพ่ Six of Cups ค่ะ Eight of Wands การสื่อสาร ทางโลกโซเชียลมีเดียนะ คุณกับเขาพูดคุยกันส่วนใหญ่ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะ บางครั้งพูดกันก็เข้าใจไปกันคนละทิศคนละทาง เข้าใจไม่ตรงกันก็มี คุณอาจจะแตกต่างกันมากๆนะคะ ทางทัศนคติความคิดวิสัยทัศน์นะคะ บางครั้งบางทีทำให้ไม่เข้าใจกัน แต่เขาก็พยายามนะ จริงๆแล้วมีความพยายามที่จะสื่อสาร มีความพยายามที่จะเข้าใจคุณนะนะคะ มีความพยายามเช่นนั้น The High Priestess อยากบอกอะไร The High Priestess ค่ะ Eight of Swords เขาอยากได้ความชัดเจน คนคนนี้ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ คุณจะไปต่อกับเขาไหม คุณชัดเจนกับเขาจริงๆหรือเปล่า ในตอนนี้เขาน้อยใจค่ะ พลังงานของฝ่ายหญิง คุณเป็นพลังงานของคนที่ไม่ง้อไม่แคร์ I don't care จะทำอะไรก็เรื่องของคุณ เพราะคุณไม่ได้คิดว่าเขาจะจริงจังแต่แรกอยู่แล้ว คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีคนคุยเยอะ เขาเป็นเดวิล เขาเป็นพลังงานของคนที่จะต้องเข้ามาทำให้ฉันเสียใจแน่ๆ เป็นเช่นนั้น คุณเลยคุยบ้างไม่คุยบ้าง คุณอาจจะมีพฤติกรรมที่ เก็บนะ เก็บซ่อนตัวเองไว้ อยู่ในขอบเขตของตัวเองนะคะ นะ เราก็ไม่ ไม่ได้ให้เขาไปทั้งหมดทั้งใจ คุณรู้สึกดีๆกับเขา แต่คุณก็ไม่ได้ให้ไปทั้งหมดนะ แล้วกลายเป็นพลังงานที่คุณเผื่อใจ แต่สำหรับเขาให้คุณไปหมดทั้งใจ สิบเหรียญนะคะ ในตอนนี้ถ้าเป็นพลังงานของการที่คุณบล็อกเขา การที่คุณปิดกั้นเขา การที่คุณมองเขาว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีคนคุยเยอะ เป็นคนที่ไม่เชื่อใจ ไม่สามารถเชื่อใจได้ เขาน้อยใจคุณค่ะ Five of Cups ทั้งน้อยใจทั้งเสียใจ เพราะคุณคือหนึ่งเดียวของเขาเลย Queen of Pentacles คุณคือหนึ่งเดียว คนเดียว คนที่มีค่า คนที่เลอค่า คนที่ดีต่อใจนะ ไพ่ห้าเหรียญอยากบอกอะไร ความคิดที่ซ่อนไว้ คุณคิดว่าเขามาหลอกคุณหรือเปล่าเนี่ยนะ คุณคิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินแล้วเข้ามาหาคุณเพียงเพื่อผลประโยชน์ เช่นนั้นก็ได้นะคะ เลยทำให้คุณมีความเลือนลางความไม่ชัดเจนในหัวใจตัวเอง เพราะคุณคิดว่าเขาไม่ ไม่ได้จริงจังกับคุณแน่ๆนะ เป็นเช่นนี้นะคะ นี่คือไพ่ของความคิดนะ นะคะ ในตอนนี้เขามีความน้อยใจขั้นสุดเลยนะ ห้าเหรียญอยากบอกอะไร Six of Wands ชัยชนะ การประสบความสำเร็จ Two of Pentacles นะคะ ถ้ามีประเด็นในเรื่องเงินจริงๆนะ เขาจะทำได้นะ เดี๋ยวเขาจะปรับสมดุล เดี๋ยวเขาจะแก้ไขได้ สถานการณ์กำลังจะพลิกเปลี่ยนไปนะคะ เขากำลังจะได้รับการปลดปล่อยจากโชคชะตา การเปลี่ยนแปลง การปรับสมดุลที่ผ่านมาหากเคยมีการช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเคยช่วยหรือไม่เคยนะ เพราะมีไพ่ของการ support ด้วยนะคะ เดี๋ยวคนคนนี้จะได้รับความสำเร็จในชีวิต แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทาง มีการโยกย้าย ในตอนนี้คุณต้องมีประเด็นในเรื่องของความไม่เชื่อใจแล้วล่ะ หลักๆหนึ่งอะนะคะ หลักเลยนะ นะ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ เรามาดูกัน Four of Pentacles อยากบอกอะไร ไพ่สี่เหรียญค่ะ อยากบอกอะไร The Emperor แล้วนี่ไง เป็นคู่กันกับคุณ คุณเป็น The Empress นะ นะคะ พลังงานเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของคู่เลย The Emperor เป็นพลังงานของชาวเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ เขาหวงแหนคุณ เขาเป็นคนขี้หึงนะ คนคนนี้นะคะ Two of Swords เนี่ย เขาต้องการให้คุณชัดเจน เขาเขาไม่ต้องการให้คุณระแวงว่าเขาจะไม่เลือกคุณ เขาไม่ต้องการให้คุณคิดไปก่อนกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น Strength ไพ่ของชาวสิงห์ค่ะ เขามั่นคงกับคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ มีจิตใจที่มั่นคงไม่แปรเปลี่ยน ต้องการคุณ แล้วเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นน่ะ ดูสิคะไพ่ ไพ่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวลใจในเรื่องของความรู้สึกที่เขาจะไม่รักหรือไม่เลือกคุณเลยนะ ไม่มีไพ่สามดาบ ไม่มีการปิดบัง ไม่มีการซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไพ่ Chariot การเดินทาง ไพ่ของชาวกรกฎเขาอยากมาหาคุณมากๆน่ะ นะ เขาอยากมาหาคุณมากเลยนะคะ อยากมาพบมาเจอกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะอย่างไรต่อไปความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางใด คนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของคุณ Individuality ความเป็นปัจเจกบุคคล ให้ระวังคนที่ชอบความแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ให้คุณรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ เนี่ยเห็นไหมคะ มีความหึงหวง ความหวงแหน คุณอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้แคร์เขาเท่าไหร่นะ เช่นนั้นน่ะ แต่ถามว่าดีสำหรับคุณไหม ดีอยู่นะคะ เพราะเป็นพลังงานที่ทำให้เขายิ่งกลัวว่าจะสูญเสียคุณ ยิ่งคุณไม่แคร์ว่าคุณจะสูญเสียเขาหรือเปล่า ยิ่งคุณไม่กลัวว่าคุณจะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ยิ่งทำให้เขาอยากจะผูกมัดคุณไว้นะคะ นะคะ right path เส้นทางที่ถูกต้องคุณทำถูกแล้ว โอ้ ไพ่ออกมา support พลังงานฝ่ายหญิงนะ feminine มากๆเลยนะคะ ไพ่บอกว่าความรักคือการเดินทางที่สวยงาม และคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรคุณรอดูสิ รอให้เขา take action บ้าง รอดูนะคะว่าความหึงหวงของราชสีห์คนนี้เนี่ยนะคะ ตนนี้เนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหนนะ จากพลังงาน Devil นะคะ กลายมาเป็น The Emperor นะนะคะ และ Baggage สัมภาระทางอารมณ์ อาจจะถ่วงความสัมพันธ์นี้ได้นะ ให้คุณระบายออกมานะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องอดทนอยู่กับเขานะคะ บางทีอยากคุยบ้างไม่อยากคุยบ้าง แต่จิตใจก็คิดถึงคะนึงหา คุณไม่ต้องกังวลใจค่ะ บางครั้งบางทีความเป็นกังวลมากเกินไป จะทำให้คุณไม่เป็นตัวเอง ดังนั้นแล้วอะไรที่เป็นตัวคุณแสดงออกมา show world the real you คุณไม่ต้องกลัวจะสูญเสียเขา คนที่เป็นคู่กับคุณอะต่อให้คุณจะยังไงก็เป็นคู่กันนั่นแหละ เขาจะหาทางเข้าหาคุณปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็เคลียร์กับคุณจนได้นั่นแหละค่ะ แต่ในตอนนี้ที่เขาดูแปลกๆไปเพราะเขาหวงแหนคุณนั่นแหละนะ คนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่าในตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ข้อความจากคนที่จะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของคุณค่ะ เขาอยากบอกอะไรในตอนนี้ ได้โปรดอดทนรอ เพราะฉันกลัว กลัวในเรื่องของพันธะภาระผูกพัน กลัวในการที่จะมี commitment นะคะ ฉันรู้สึกเสียใจกับการกระทำและคำพูดที่ฉันทำและพูดกับคุณ ฉันหวังว่าอนาคตเราจะได้มีกันและกัน ฉันไม่เคยคาดหวังเลยว่าจะตกหลุมรักเธอได้รวดเร็วขนาดนี้ และไม่มีใครทำให้ฉันรู้สึกได้แบบที่คุณทำ คุณคือคนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยพบเจอ ดูสิคะ นะ เขาเป็นคนที่กลัว กลัวการผูกมัด ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากที่จะผูกมัด แต่ว่าเพราะเขาเคยเจ็บปวดมาก่อนในอดีต จึงเป็นพลังงานของคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงจัง แต่จริงๆแล้วเขาจริงจังกับคุณมากๆนะคะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ถึงคุณค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขา Action speak louder than words การกระทำสำคัญกว่าคำพูด หากคุณต้องการรู้ว่าใครสักคนเขารู้สึกอย่างไรให้ดูในสิ่งที่เขาทำ Twin Flame ค่ะ พลังงานเปลวไฟคู่ แล้วนี่แหละ คนคนนี้คือกระจกสะท้อนแห่งจิตวิญญาณของคุณ นี่คือสาเหตุว่าทำไมความสัมพันธ์นี้สำหรับคุณนั้นจึงรู้สึกศักดิ์สิทธิ์แล้วมีความผูกพันกันแน่นเหนียวมากๆ Love your shadow รักเงาของคุณ ยอมรับและทำงานกับข้อบกพร่องของตัวเองเพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้และยอมรับผู้อื่นอย่างที่เขาเป็นนะ เป็นสาเหตุที่ความรักความสัมพันธ์นี้ ความหึงหวงนี่แหละนะคะ ที่เป็นใจกลางเลย เพราะหวงแหน เพราะไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ ใต้สำรับ separation ค่ะ การแยกจากกัน ไพ่บอกว่าเวลาที่คุณอยู่ห่างจากคนรักนะคะ ในตอนนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเกิดนะ เป็นรักทางไกลนะคะ เป็นรักทางไกล เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเกิดเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยั่งยืนนะ ก็ขอให้คุณนั้นรักษาความเป็นปัจเจกบุคคลเอาไว้ รักษาเส้นทางที่ถูกต้องคุณค่าในตัวเอง คุณยืนคุณยืนอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ในวันนี้ก็จบคำทำนายแล้วนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ